บอกเลยว่าหนังดีมาก
ไม่อยากให้พลาดกันสำหรับคนที่รักสุนัขนะครับ เรื่องนี้คือโดนใจมากๆ
เฮ้ยพยายามฮึบแล้วแต่มันก็ฮึบไม่อยู่อะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณไป่ทาคนนะครับ รับบทเป็นพระได้ยอดเยี่ยมมากๆ คือเข้าถึงบทบาทลึกซึ้งมากๆในการถ่ายทอดอารมณ์ทุกซีนเลยครับ
ประทับใจทุกซีน
น้องลักกี้ อันนี้ต้องชื่นชมเลยว่าได้เข้าถึงบทบาทมากๆนะโดยเฉพาะน้องลักกี้นี่คือแบบซีนอารมณ์ที่สุดยอดมากๆเลยชอบมากๆค่ะ
ให้เต็ม10เลยค่ะ เพราะว่าน้องนุ่มฟูมากๆ แล้วก็ตัวขาวหน้าฟัดสุดๆเลยค่ะ
ดูแล้วอบอุ่นหัวใจครับ แล้วก็แอบน้ำตาไหลในโรงไปด้วยนะครับ
โอ้โหขอโทษนะ ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหต้องมาดูให้ได้ครับ บอกเลยว่าน้ำตาท่วมจอ
รับรองว่าไม่ผิดหวังเป็นหนังน้ำดีอีกเรื่องหนึ่งของปีนี้เลยครับ
ဖြတ်မယ်ဆိုရင်လေအဲ့ဒီကြိုးလေးတစ်ချောင်းမှာဖြတ်ဖို့ကြိုးစားလိုက်ဦးဇင်းလေးအဲ့ဒီကြိုးတော့ကြံနေသေးတယ်မဟုတ်လား။